สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มี เอฟ ซี นะครับ อยากเห็นปราสาทตาแก้วนะครับ นี่คือปราสาทตาแก้วนะครับ อยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ เป็นเมืองโบราณนะครับ ปราสาทตาแก้วนะครับสร้างขึ้นในช่วง ศตวรรษที่ สิบนะครับ อยู่ภาคตะวันออกนะครับ อยู่ในบริเวณนครธมนะครับ แต่ว่าอยู่ภาคตะวันออกนะครับ ผมจะเกินผมจะคืนไปดูด้านในนะครับ ปราสาทตาแก้วใหญ่มากนะครับ เนี่ยคนโบราณเขาเลี้ยงหินนะครับ แบบ สะอาดมากนะครับ มัน ตรงกันเป๊ะเลยนะครับดูครับ ผมจะเดินดูบริเวณด้านข้างนะครับ คือผมเวลาผมถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผมไม่ได้เล่าประวัติของปราสาทนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับชมบรรยากาศสวยๆนะครับผมแค่บอกว่าสร้างขึ้นในช่วง ศตวรรษที่สิบนะครับ อยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับเป็น โบราณสถานเก่าแก่นะครับ มีอายุมากกว่าพันปีนะครับ นะครับสวยมากนะครับใหญ่มากนะครับดู อันนี้ตรงมุมนะครับ เนี่ยตรงมุมนะครับเนี่ย นะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับมันจะมีชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับ นี่คือปราสาทตาแก้วนะครับ สุดยอดนะครับ แปลกไหมครับทำไม คนโบราณนะครับ สร้างได้นะครับ ก็สร้างได้ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูด้านในนะครับ อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะครับ เนี่ยนี่คือ โครงสร้างของปราสาทนะครับอันนี้น่าจะเป็น บริเวณช่องระบายอากาศนะครับมันจะมี ชิ้นส่วนของ เสาเนี่ยครับ เนี่ยช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับมันจะมีชิ้นส่วนเขาร่วงลงมานะครับ ปราสาทตาแก้วนะครับยอดทั้งหมดผุพังนะครับ ยังไม่ได้บูรณะนะครับยังไม่มีการบูรณะนะครับ ยอดปราสาทไม่มีนะครับ เนี่ย ผมต้องคืนบันไดเนี่ยนะครับคืนไปด้านบนนะครับ นี่ครับ เนี่ยชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ เนี่ยชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สอง ชั้นที่สามถึงนู่น ดู ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ดูการวางหินทรายนะครับ นี่คือการวาง วางหินทรายนะครับ ดูครับ เนี่ย ติดกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ติดกันอย่างนี้เลย สุดๆนะครับ การตัดหินนะครับ ดูครับ เป๊ะเลยนะครับดู นะครับ เป๊ะเลยนะครับ ถ้าไม่ผุไม่พังนี่มันจะเป๊ะเลยนะครับ มันจะผุพังอย่างนี้เลยนะครับมันจะแตก หลุดออกมานะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ มันจะมีการแตกอย่างนี้ คนโบราณนี่สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ นี่พญานาคนะครับ ศตวรรษที่สิบ พญานาคแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าโดนอะไรครับ สังเกตดูนะครับว่าโดนอะไร เนี่ยสังเกตดูนะครับ โดนอะไรครับเนี่ย เนี่ยโดนอะไรครับ น่ากลัวนะครับใหญ่ขนาดนี้นี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย ใหญ่มากนะครับ ดูครับใหญ่มากนะครับ โอ้โหดู ไหวไหมครับเนี่ย ดูกัน อันตรายนะครับ นี่ครับ ปราสาทตาแก้วนะครับใหญ่มากนะครับ โอ้โหดูครับ ชั้นที่สามแล้วนะครับ นี่คือ ชั้นที่สามนะครับสูง น่ากลัวมากนะครับ นี่ครับ ประมาณสองตันนะครับหินนะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะเดินดูบริเวณด้านในนะครับ นี่ครับด้านในนะครับ มี ฐานโยนีใหญ่ใหญ่มากนะครับดูครับ แต่ว่ามันแตกนะครับ อันนี้คือยอดกลางยอดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับไปดูด้านในนะครับ นี่คือยอดกลางนะครับยอดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ยอดกลางของปราสาทตาแก้วนะครับ ดูครับสูงมากนะครับ ก็โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ